สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาท ปีพศนี้นะครับท่านได้มาก็สองเดือนก่อนแล้วครับท่านเกือบสามเดือนแล้วครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านก็ได้มาแล้วผมก็แยกกันครับว่า ปีพศนั้น ปีพศนี้แยกออกครับ อันไหนราคาน้อยราคาเยอะก็เขียนมาอีกต่างหากครับท่านกูกันลืมครับเพราะบางครั้งนี้ใส่ด้วยกันมั่วๆเนี่ย มาดูคู่มืออีกทีหนึ่งก็มึนเป็นหมดเลยครับท่านผมเนี่ย ไม่ได้รับซื้อนะครับท่านหาเก็บมาตาม ในระบบเวียนเราเนี่ยครับท่านไปซื้อของมั่ง ให้เพื่อนเอามาให้มั่ง ให้น้องสาวเอามาให้มั่งอะไรประมาณนั้นนะครับท่านหรือว่าคนที่รู้จักเขาเอามาให้ครับ เอามาแลกมั่ง หรือบางคนก็มาพูดตามตรงเลยนะครับ เอามาแลกเหล้าเลยครับท่านเพื่อนๆครับ ชอบกินเหล้ากันครับผมก็กินเหมือนกันครับแต่นิดหน่อยนะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับ และเหรียญนี้มีราคาอยู่สองสามจุดครับดูสองจุดครับเห็นไหมนี่ครับ ที่รอยต่อระหว่างสีทองกับสีเงินเนี่ยมันจะมีอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ เป็นเหรียญสามขอบนะครับนี่นี่ครับเหรียญนี้นะครับ ราคาดีนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้โอเคเลยครับ ลักษณะของนี้ก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ แล้วมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านก็สวยงามเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านส่วนมากเราก็สังเกตดูตรงไหนรู้ไหมครับหนึ่งนี่ครับ จุดหนึ่งนี่ครับ ตรงนี้ครับ ที่ไปประกาศที่อยู่นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งเขาจะมาดูที่เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็บนพระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ไล่ลงมาด้านหลัง แล้วก็นั่นนี่ครับ ที่นักสะสมเขาให้ดูครับเขาบอกว่า ความสวยงามอยู่ตรงไหนก็อยู่แค่สองสามจุดแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือครับเรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างขอบเฟืองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็คมชัดเจ๋วไหมสำหรับขอบเฟืองนะครับ นี่ครับพลิกกำมาขอบเฟืองแล้วนะครับดูใกล้ไปเลยครับ นี่ครับ สวยงามกันนะครับสำหรับขอบเฟือง ขอบเฟืองสเรียบโอ้โหพอชมปุ๊บก็เห็นรอยบุบรอยบี้ปุ๊บเลยครับ เบลอเบล่าเลยครับเนี่ย ใหญ่มากเลยครับเนี่ย มันหลุดมือหรือไงไม่รู้เนี่ย หล่นลงพื้นมันกระแทกพื้นมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นรอยบุบเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆดูสิครับว่าจะจะเป็นทางแบบไหนมั่ง ก็มีเยอะครับรอยบุบรอยบี้ครับ แต่การสึกหรอไม่เท่าไหร่ครับ การสึกหรอยังไม่เท่าไหร่ครับท่านก็ยังเห็นชัดเจนอยู่สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบนี่ครับ เห็นชัดเจนอยู่นะครับ บางเหรียญนี้ไม่มีขอบเฟืองเลยนะครับสำหรับบางเหรียญที่ผมเท่าที่ผมสังเกตมาหรือว่าได้ได้มานะครับท่านโอเคอยู่นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับ เนี่ยนี่ครับด้านหลังครับเห็นชัดเจนนะครับ ประเทศไทย อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านคงจะประดิษฐ์เยอะน่าดูครับท่านส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับสำหรับปีพศ 2537 นี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย150 ล้าน 598,831เหรียญนะครับท่าน โอ้โหครับ 150ล้าน598,831เหรียญนะครับท่าน โอ้โห เยอะมากครับท่าน ในระดับ UC ก็อยู่ที่เหรียญละ 100 บาทครับท่าน 100 บาทเลยนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ 20 บาท ถึง 25 บาท เท่านั้นเองนะครับ